ในปุ้ยซื้อส้มในห่อหนึงโอ้ย,อยมันโตอีหยังนี่จะไม่นว่าดังเนาะเนี่ยหากระตื้นได้สั้นโอ้ยกูสิบ้าตายพวกเจ้าคือสิพากันรวยเนาะพราะบมเป็นวาใบาน้อยนะคือพากันพวกตะใบใหญ่ๆเนวนี้เจ้าเง,งินใส่หมอนสนับสนุนคลิปโดยธนาคารเอซิลีดา เอซิลิด้าโมบายธนาคารในมือของท่านสะดวกสบายปลอดภัยบม่ว่าจะเป็นการสแกนจนใจสำหรับเงินหรือสำหระเงินข้ามธนาคารก็สามารถเท็ดได้สะดวกสบายสำหรับค่านา้ำค่าไฟค่าสินเสือ่อและเติมมูลค่าโทรกดเบิงอัตราการแลกเปลี่ยนและเบิงโปรโมชั่นต่างๆได้ครบจบภายในแอปเดียวโอ้ยค่าขายมันี่ เงี้มันเด้อในปุ้ยซื้อส้มในห้อหนึ่งโอ้มาซื้อเครื่องกับบนแหนมบนหัดหน้าไห่คาเนาะโอ้ยเขี่ยออกมาฮะนะแหนมอะไรยันป้อมพังนี่นะโอ้เท่าสิตายแล้วกันยังลิ้นเกมอยู่เนาะโอ้ยโอ้ยมัโตอีกอย่างนี่จะไม่นว่าด,ดังเนาะ เนี่ยหากระตื้นได้สั่นืมคือกันกับอีนายเข้าฟ้าอยู่เหือนนั่นแหละหน้านะเอาเท่าไหนถอละสามพันเอาถอนมาเก้าสิบเจ็ดใบละแสนพ่นวะใบน้อยบ่มีวะน้อยก็นี่ก็มีแต่ใบมาข่ามแหละเบิดเหือนก็มีเท่านี้นี่แต,แต่เศร้าแต่เสียววันนี้เสียวอยู่ใส่มาทอนเออเขียวไปเอามาทอนนะนะเก้าสิบเจ็ดพันนึง ซื้อไข่หน่วยหนึ่งเจ้าไปยังไข่หน่วยเดียวที่ต้มให้ลูกไปห้องเฮียนลูกเจ้าคือมากินประหยัดแทะเอ้าเท่า,า,าไรพันกีบอ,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 อันนี้กระบ,บายห้าสิบพันุวันนี้นะ เอาทอนในคอยก่อนแม่คอยฟ้าวนี่นะ่ยฝนหฮงตกนี่นะโอ้เออกำลังจะไปซอกมาทอนให้นี่เดกาแฟนะซองหนึ่งคือจะไปทอนล้วเนาะเงินนี่เนาะอ้าวไปทอนคอยแม่ลูกคอยฟ้าไปอ่าเมียนี่นะเออถ้าบุ๋เดียวโอ้ยเนาะเอาเทรเกียสองพันอเอาเจ๊ กูสิบ้าตายพวกเจ้าคือสิพากันรวยเนาะพวกโบเป็นวะใบน้อยนะคือพากันพวกแต่ใบใหญ่ๆแนวนี้เจาเงินใส่มาทอนเอาไว้แม่เงินค่อยเด็เก้าสิบเจ็ดพันทนะ่าน่ะโอ้ยถ้าจะดุนแจะนานเนาะโอ้ยอย่าชอนไปขอยไว้เลยแม่ลูกกับชิบะท่านตรงนี้หนี่นะมันสวยเลไรนี่นะเอาเราหวอนอยู่ เอาเงินทอนของแม่แม่ปันไดซีได้นะโอ้ยก็คืดอยู่นี่นะสิหาใส่มาทอนให้นี่นะโอ้ยลูกใาทนได้เไ้เลยได้เย้เยได้เลยได้นลย้เลยเลยไอ้เลยได้เลลเไยดเ้น้ยเเ โดแอปนี้เอซ e ลีด r าโมบายแอปเอซีลีด r าโมบายสามารถสแกนจ่ายแทนเงินสดได้สำละะข้ามธนาคารได้ทุกๆธนาคารทั่วประเทศและอยู่ในแอปนะสามารถเบิ้งอัตราแลกเปลี่ยนเบิ้งโปรโมชั่นต่างๆของแอปได้และยังสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ได้อีกและยังมีร้อยอย่างอยู่ในแอปเบ้าหมดมือกันยังบ่หมดโหลดเลยมือนี้เลยโหลดเลย ว้าวโอ้ยโหลดแล้วแล้วว่าบารดนี่นะเอ้าสแกนเอาเอา่เงินเลยนะเก็บเงินมาไหมค่อยใบไม่เลนะเออเออใครว่าอยากใส่ถุงเลย่ะโอ้ยใครว่าอยากไปอยากใส่ถุงอยู่วะให้เอาว่าคือเจ้ามาวุ่นวายตั้งแต่สูนี้ไปเงินใไปเงินมัน สนับสนุนคลิปโดยธนาคารเอซิล a ดาเอซิลิด b าโมธนาคารในมือของท่านสะดวกสบายปลอดภัยบม่ว่าจะเป็นการสแกนจ่ายสำหระเงินหรือสำหระเงินข้ามธนาคารก็สามารถเท็ดได้สะดวกสบายสำหระค่าน้ำค่าไฟค่าสินเสือและเติมมูลค่าโทรกดเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนและเบิ่งโปรโมชั่นต่างๆได้ครบจบภายในแอปเดียว นอกจากนี้ธนาคารเอซีรีดายังมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ไว้คอยบริการทานไม่ว่าจะเป็นบัตรีเงินฝากดอกเบีย้ยสูงสินเสื้อประเภทต่างๆกู้ยืมง่ายอนุมัติไวมุวงเงินสูงถึง4อกีบและบริการอื่นๆอีกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์1800